เจาะลึกจิตวิญญาณของพลังดอกเบี้ยทบต้น สูตรทำเงิน ร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือน วิชาที่สร้างความมั่งคั่งเหนือนิยาม ตั้งใจฟังดีๆ เพราะวันนี้ช่องถอดรหัสจิตวิทยาการเทรด จะพาหลุดออกจากวังวนของการขาดทุน หากคุณยังคงไล่ล่าการทำกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในไม้เดียวเหมือนเทรดเดอร์มือสมัครเล่น หรือทำตามโค้ชที่หลอกคุณใช้เป็นเครื่องมือมนุษย์ สร้างความร่ำรวยให้กับตัวเอง จงพึงระลึกไว้เสมอว่า คุณกำลังเล่นเกมที่ตลาดออกแบบมา เพื่อดูดกลืนทุนของคุณไปอย่างช้าๆ เพราะคุณกำลังเดินเข้าสู่กับดักที่ตลาดออกแบบมา เพื่อปล้นเงินของคุณอย่างเหี้ยมโหด และคุณกำลังเป็นแค่เหยื่อที่ถูกหมาป่าเจ้าเล่ห์หลอกว่าเป็นเสือ คนชั้นนำที่ร่ำรวยอย่างแท้จริงบนโลกนี้ พวกเขาไม่สนใจเศษเงินจากการเสี่ยงดวง พวกเขาสร้างอาณาจักรความมั่งคั่ง ผ่านวิชาที่เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้น นี่คือพลังที่โคตรสำคัญที่สุดในโลกการเงิน ใครที่ใช้มันเป็นจะสร้างความร่ำรวยจนน่าตกใจ แต่ใครที่พลาดเตรียมตัวจ่ายหนี้ชีวิตไปตลอดกาล แต่สิ่งที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ไม่เคยเข้าใจ คือการทบต้นในโลกการเทรด มันไม่ใช่แค่การฝากธนาคาร มันคือการติดอาวุธให้วินัยทางจิตวิทยาของคุณ เพื่อขับเคลื่อนการเติบโตของพอร์ตอย่างรายวัน และนี่คือความลับระดับสูงสุดที่ผมจะเปิดเผยให้คุณวันนี้ เจาะลึกจิตวิญญาณแห่ง Compounding ในระดับโลก จากคลิปกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณสามารถทำกำไรต่อเดือนบวก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยวิธีการเทรดที่มีwin rate เพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ชนะ สี่สิบ ไม้ แพ้ ยี่สิบหก ไม้ เทรดวันละ สาม ออเดอร์ใน ยี่สิบสอง วัน โดยมี อาร์ อาร์ หนึ่ง ต่อ สอง เท่า ถ้าคุณใช้ทุน หนึ่งพัน ดอลลาร์ คำนวณแบบ Compounding ทุกไม้เสี่ยงเป็น สองเปอร์เซ็นต์ของยอดปัจจุบัน กำไรรวมพอร์ตจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ นั่นหมายความว่าคุณมีกำไรเพิ่มขึ้น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ หรือบวกอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์กำไรเป็นตัวเลขกลมๆ คือบวก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ถ้าคุณคิดว่าการทำกำไร ร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือนนั้นน่าประทับใจ คุณต้องประจักษ์ถึงหลักการที่ถูกนำไปใช้โดยกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ลองดู Ray Dalio และ Bridgewater Associates พวกเขาไม่ได้ไล่ล่ากำไรหวือหวา แต่พวกเขาแสวงหาผลตอบแทนที่สม่ำเสมอในเปอร์เซ็นต์ต่ำๆที่ไม่เกี่ยวกัน พวกเขาโคตรรู้ความจริงข้อนี้ การทำกำไร สิบเปอร์เซ็นต์อย่างสม่ำเสมอเป็นเวลา สิบ ปี มันโคตรทรงพลังและมั่นคงกว่าการทำกำไร ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ในปีเดียว แล้วมันล้มไม่เป็นท่าในปีถัดมา นี่คือความแตกต่างที่แท้จริง ระหว่างการสร้างมรดกกับพนัน ในตลาด leverage ที่คุณเทรดอยู่ คุณทำสิ่งเดียวกันได้ แต่เร็วกว่าโคตรโคตร แต่มีเงื่อนไขเดียวที่คุณต้องยอมจำนนต่อมัน คือวินัยรายวันที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า คำถามที่หนึ่งจงตอบอย่างมีสติและไม่ประมาท ผมจะพิสูจน์วิสัยทัศน์ของคุณในฐานะเทรดเดอร์ผู้มองการไกล อะไรคืออุปสรรคทางจิตวิทยาที่โคตรใหญ่ที่สุดที่ทำให้เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ไม่สามารถรักษาผลกำไรรายวัน สองเปอร์เซ็นต์ได้อย่างต่อเนื่อง แม้จะรู้วิธีการคำนวณที่ถูกต้องแล้วก็ตาม ขอให้คุณทุกคนหยุดคลิปและตอบอย่างละเอียดในคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ และสำหรับคนที่อยากจะก้าวขึ้นมาอยู่เหนือคนหมู่มาก จงกดติดตามช่องผมไว้เสีย เพราะถ้าคุณพลาดบทเรียนถัดไป คุณจะกลับไปเป็นแค่เทรดเดอร์ที่ไร้ทิศทางคนเดิม และหากคุณตระหนักถึงคุณค่าของความรู้ระดับสูงสุดที่ผมมอบให้ และต้องการสนับสนุนให้ผมเปิดเผยวิชาที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันเข้าถึง คุณควรสนับสนุนผมด้วยการสมัครโบรกเกอร์มาตรฐานสากลที่ผมแนะนำไว้ใต้คลิปนี้ นั่นคือการลงทุนในความสำเร็จของตัวคุณเอง บทเรียนที่ หนึ่ง พลังวิเศษของการเติบโต สองเปอร์เซ็นต์รายวัน ถ้าคุณสามารถรักษาการเติบโตของพอร์ตด้วยวินัย สองเปอร์เซ็นต์ในทุกวัน โดยใช้ผลกำไรของวันก่อนหน้าในการคำนวณความเสี่ยงของวันใหม่ Compounding Daily คุณกำลังติดอาวุธให้พอร์ตด้วยความเร่งที่ไม่มีใครหยุดยั้ง ดูตัวเลขนี้แล้วจงสะท้าน การทบต้นรายวัน สองเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆ ตลอด ยี่สิบสอง วันทำการ
ถ้าคุณทบกำไรวันละ สองเปอร์เซ็นต์ติดต่อกัน ยี่สิบสอง วัน พอร์ตคุณจะเติบโตขึ้นราวๆ บวก ห้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์แค่ความเสี่ยงเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อไม้ ก็พาเงินทุนของคุณเดินได้ไกลกว่าที่คนส่วนใหญ่กล้าคิดแล้ว แต่ถ้าเราขยับจังหวะชีวิตขึ้นมาอีกนิด ใช้ความเสี่ยง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์หรือ สามเปอร์เซ็นต์แล้วคุณยังรักษา win rate เพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้ ชนะ สี่สิบ แพ้ ยี่สิบหก ด้วย อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ สอง คงที่ ตัวเลขจะเริ่มพูดแทนทุกอย่าง เสี่ยง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อไม้ พอร์ตกระโดดเป็นกำไรบวก หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์เสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ต่อไม้ พอร์ตขยายเป็นบวก หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์เสี่ยง สามเปอร์เซ็นต์ต่อไม้ พุ่งแรงถึงบวก สามร้อยหกสิบห้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่เวทมนต์ แต่มันคือพลังของระเบียบวินัยบนความเสี่ยงที่วัดผลได้ และมันจะตอบแทนเฉพาะคนที่กล้า ยืนอยู่กับตัวเลขที่ตัวเองรับผิดชอบไหวจริง ๆ ในตลาดนี้ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดที่ชนะ แต่คือคนที่สม่ำเสมอที่สุดในความเสี่ยงของตัวเองต่างหากที่ชนะ
นี่คือพลังที่โคตรทรงพลังที่ถูกใช้งานในความถี่รายวัน บทเรียนที่ สอง การเปรียบเทียบชะตากรรม The Contrast of Fate ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นถึงชะตากรรมที่แตกต่างกัน ระหว่างผู้มีปัญญากับพวกอ่อนหัด หนึ่ง. เทรดเดอร์ผู้มีปัญญา Disciplined Trader เขากำหนดเป้า สองเปอร์เซ็นต์ต่อวัน และยอมรับความเสี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของยอดเงินปัจจุบัน เขาไม่โลภ เขาไม่สนข่าวปลอม เมื่อเขาชนะ สองเปอร์เซ็นต์เขาหยุด เมื่อเขาแพ้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เขาหยุด
ใน ยี่สิบสอง วันทำการ พอร์ต หนึ่งพัน ดอลลาร์ของเขาเติบโตขึ้นราวๆ บวก ห้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์รวมเป็นเงินประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์
สอง. เทรดเดอร์ผู้ประมาท reckless trader เขาไล่ล่ากำไร สิบเปอร์เซ็นต์ต่อวัน วันแรกเขาโชคดี วันที่ สอง เขาติดลบ วันที่ สี่ เขาเจอ drawdown ครั้งใหญ่ เพราะเขาบริหาร lot size แบบโง่ๆ ไม่ปรับตามเงินทุนที่ผันผวนตามอารมณ์ความโลภของตัวเอง ในที่สุดพอร์ต หนึ่งพัน ดอลลาร์ของเขาอาจเหลือเพียง เจ็ดร้อย ดอลลาร์ และติดลบอย่างถาวร
พอร์ตของเขากลับไปแตะเลขศูนย์อีกครั้ง จุดเดิมที่เขาเคยสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ย้อนกลับมาเจอ และในขณะที่เขาต้องเริ่มใหม่จากพื้นล่าง เทรดเดอร์ผู้มีปัญญา คนที่ไม่เร่งรีบ ไม่โลภ ไม่ตื่นกลัว กลับค่อยๆ สะสมกำไรอย่างเงียบงัน จนท้ายที่สุดยอดรวมของเขาเติบโตมากกว่าถึง ร้อยห้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ของทุนเริ่มต้น เมื่อเทียบกับเทรดเดอร์ผู้โง่เขลา นี่แหละความต่างระหว่างคนที่เทรดด้วยอารมณ์ และคนที่เทรดด้วยสติและวินัย
ความจริงที่เจ็บปวดคือ เทรดเดอร์ผู้มีปัญญาไม่ได้เก่งกาจในการทำนายกราฟ แต่เขาคือผู้เชี่ยวชาญในการบริหารความเสี่ยงและจิตใจ เขายอมรับกำไรเล็กน้อยแต่สม่ำเสมอ จนมันกลายเป็นความมั่งคั่งมหาศาลที่ไม่มีใครมาทำลายได้ คำตอบสำหรับคำถามที่ หนึ่ง จิตวิทยา อุปสรรคที่โคตรใหญ่ที่สุด คือความเบื่อหน่ายและการขาดความอดทนต่อกระบวนการที่ซ้ำซาก การทำกำไร สองเปอร์เซ็นต์ทุกวัน น่าเบื่อ ไม่มีดราม่า แต่จงจำไว้ว่านี่คือวิถีทางเดียวที่นำไปสู่ความร่ำรวยที่แท้จริง
ถ้าคุณยังรักษากำไรวันละ สองเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ หรือยังควบคุมความเสี่ยงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อไม้ให้มั่นคงไม่ได้ อย่าแม้แต่คิดจะเพิ่มความเสี่ยง เพราะถ้าคุณยังเดินตรงในเส้นทางเดิมไม่ไหว การเร่งความเร็วมันมีแต่จะพาคุณหลุดโค้งเร็วกว่าเดิมเท่านั้น
คำถามเชิงกลยุทธ์ระดับสูง คำถามที่ สอง วิชาขั้นสูง คุณได้เห็นแล้วว่าการทำ สองเปอร์เซ็นต์รายวันนั้นโคตรทรงพลัง แต่กุญแจสำคัญที่แยกคุณออกจากไอ้พวกทั่วไป คือการควบคุมขนาด lot size ให้สอดคล้องกับ สองเปอร์เซ็นต์ของยอดปัจจุบันที่เปลี่ยนไปทุกวันอย่างแม่นยำ ผมขอท้าทายสติปัญญาและไหวพริบของคุณ ในการเทรดในตลาด leverage การคำนวณ lot size แบบคงที่ fixed lot size กับ lot size แบบ dynamic ที่ปรับตามการทบต้น มีผลกระทบต่อความเสี่ยงและผลตอบแทนในระยะยาวอย่างไร จงวิเคราะห์ให้เห็นภาพความแตกต่างในการจัดการทุน Money Management อย่างลึกซึ้ง จงใช้เวลาคิดให้รอบคอบ ก่อนจะฟังการเปิดเผยวิชาระดับปรมาจารย์ในคลิปหน้า บทเรียนที่ สาม พลังทบต้นของคนล้มเหลว คุณคิดว่าพลังทบต้นมีแต่ด้านดีเหรอ คิดผิดแม่งโคตรโคตร พลังทบต้นทำงานได้ทั้งสองทาง และนี่คือสิ่งที่ทำลายเทรดเดอร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในตลาด การขาดทุนทบต้น compounded drawdown ลองนึกถึงเทรดเดอร์ที่ขาดทุนวันละ สามเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆ เขาคิดว่ามันเล็กน้อย แต่พอผ่านไป สิบห้า วันทำงาน พอร์ตของเขาจะไม่ได้หายไปแค่ สามเปอร์เซ็นต์คูณ สิบห้า เท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่พอร์ตเขาจะหายไปมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะการขาดทุนในแต่ละวันมันถูกคำนวณจากยอดที่ลดลงไปแล้ว ความรู้สึกที่โคตรเจ็บปวดคือ เมื่อเงินทุนคุณน้อยลง คุณต้องใช้ lot size ที่เล็กลงตามสัดส่วนความเสี่ยง นั่นหมายความว่าการที่จะทำกำไร สองเปอร์เซ็นต์กลับคืนมา มันต้องใช้ความพยายามโคตรโคตรกว่าเดิม แถมคุณยังต้องสู้กับจิตวิทยาที่เต็มไปด้วยความกลัวและความสิ้นหวังที่ถูกทบต้นเข้าไปทุกวัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนล้างพอร์ตถึงล้างซ้ำๆ บทเรียนที่ สี่ พลังทบต้นคือการสร้างวินัยที่โคตรเข้มข้น จำไว้ พลังทบต้นมันไม่ใช่แค่สูตรคณิตศาสตร์ แต่มันคือการสร้างวินัยที่โคตรเข้มข้น การกำหนดเป้าหมายกำไร สองเปอร์เซ็นต์ต่อวันไม่ใช่แค่ตัวเลขทางคณิตศาสตร์ แต่คือจุดยึดเหนี่ยวทางจิตวิทยาที่กำหนดให้คุณต้องถอยออกจากตลาดเมื่อถึงเป้า นี่คือการสั่งสอนจิตใต้สำนึกของคุณว่า พอแล้ว ความสำเร็จต้องสม่ำเสมอ ไม่ใช่หวือหวา วินัยนี้ต้องเข้มข้นถึงขนาดที่ว่า แม้ตลาดจะสวยงามแค่ไหน ถ้าคุณทำ สองเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว คุณต้องหยุด เพราะถ้าคุณโลภ คุณกำลังละเมิดวินัย และนั่นคือการเปิดประตูให้พลังทบต้นแห่งการขาดทุนเข้ามาทำงาน บทเรียนที่ ห้า กำไรเล็กๆ ที่คนมองข้าม กลับเป็นคำตอบที่แท้จริง ไอ้พวกเทรดเดอร์ทั่วไป แม่งมองข้ามกำไรเล็กๆ สองเปอร์เซ็นต์ทำไม เพราะมันช้า มันน่าเบื่อ มันไม่เร้าใจ พวกเขาไล่ล่าความตื่นเต้นของกำไรก้อนใหญ่ในคืนเดียว ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ตลาดต้องการให้คุณทำ จงตื่นขึ้นมา สิ่งที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตามหามาตลอดชีวิต คือความสำเร็จที่ยั่งยืน และความร่ำรวยที่เติบโต แต่พวกเขาปฏิเสธมันเอง เพราะรู้สึกว่าช้า แต่การทำกำไร สองเปอร์เซ็นต์สม่ำเสมอ คือการสร้างรากฐานที่โคตรแข็งแกร่ง เมื่อพอร์ตคุณใหญ่ขึ้นถึงหลักแสน หลักล้าน ดอกเบี้ยทบต้นจะเริ่มทำงานแบบก้าวกระโดด ซึ่งเป็นจุดที่คนทั่วไปไม่มีวันได้เห็น เพราะพวกเขาถอดใจไปก่อน สอง. คำถามเชิงกลยุทธ์ระดับสูง คำถามที่ สอง วิชาขั้นสูง คุณได้ประจักษ์แล้วถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ของการทำกำไร สองเปอร์เซ็นต์รายวัน แต่กุญแจสำคัญที่แยกคุณออกจากไอ้พวกทั่วไป คือการคุมขนาด lot size ให้สอดคล้องกับ สองเปอร์เซ็นต์ของยอดปัจจุบันที่เปลี่ยนไปทุกวันอย่างแม่นยำ ผมขอท้าทายสติปัญญาและไหวพริบของคุณ ในการเทรดในตลาด leverage การคำนวณ lot size แบบคงที่ fixed lot size กับ lot size แบบ dynamic ที่ปรับตามการทบต้น มีผลกระทบต่อความเสี่ยงและผลตอบแทนในระยะยาวอย่างไร จงวิเคราะห์ให้เห็นภาพความแตกต่างในการจัดการทุนอย่างลึกซึ้ง จงใช้เวลาคิดให้รอบคอบ บทเรียนที่ หก ความจริงอันโคตรโหดร้ายของความผันผวน The Math versus the Mind คุณเข้าใจแล้วว่าการทบต้น สองเปอร์เซ็นต์นำไปสู่ความมั่งคั่งมหาศาล แต่การทำ สองเปอร์เซ็นต์รายวันให้ได้จริงนั้นแม่งโคตรยาก เพราะตลาดไม่ได้ให้กำไรคุณตรงๆทุกวัน คุณต้องเผชิญกับวันที่ขาดทุน drawdown เช่น ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือลบ สามเปอร์เซ็นต์การทบต้นที่แท้จริงต้องปรับตัวตามความผันผวนนี้ และนี่คือจุดที่จิตวิทยาเข้ามาทำลายคุณอย่างเฉียบขาด เมื่อคุณเห็นพอร์ตลดลง ความรู้สึกแรกของเทรดเดอร์ส่วนใหญ่คือ ความตื่นตระหนก และความพยายามที่จะเอาคืน revenge trading โดยการเพิ่ม lot size ในไม้ถัดไป นั่นคือการโยนวิชา compounding ทิ้งทั้งหมด เพราะเมื่อคุณขาดทุน lot size ของคุณควรจะลดลงตามสัดส่วนความเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์ของยอดเงินที่ลดลง จำไว้ว่าการลดขนาด lot size เมื่อพอร์ตคุณกำลังลดลง แม้ว่ามันจะรู้สึกเจ็บปวดในเชิงจิตวิทยา แต่นี่คือการแสดงวินัยที่โคตรแข็งแกร่งที่สุด และเป็นหลักประกันเดียวที่จะทำให้คุณรอดพ้นจากพลังทบต้นแห่งการขาดทุน ถ้าคุณไม่เข้าใจกลไกนี้อย่างถ่องแท้ คุณก็เป็นแค่เหยื่อที่รอวันถูกเชือดในตลาด บทเรียนที่ เจ็ด กับดักทางจิตวิทยาแห่งความเร็ว The Illusion of the Shortcut ทำไมเทรดเดอร์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึงล้มเหลว เพราะพวกเขาไล่ล่าความเร็ว พวกเขาเชื่อในทางลัด นี่คือภาพลวงตาที่โคตรอันตราย คุณเห็นคนโพสต์กำไร หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว แล้วรู้สึกตื่นเต้น นั่นคือการเสพติดสารโดปามีนที่ตลาดใช้ล่อเหยื่อ แต่การเทรดที่แท้จริง คือการสร้างกระบวนการที่ซ้ำซาก น่าเบื่อ แต่ให้ผลตอบแทนแบบทบต้นที่โคตรมหาศาลในระยะยาว จงสลัดความคิดที่ว่ารวยเร็วทิ้งไปทันที ถ้าคุณไม่สามารถทำกำไร สองเปอร์เซ็นต์ได้อย่างสม่ำเสมอ คุณไม่มีทางจัดการกำไร สองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อย่างยั่งยืน เพราะ lot size และความเสี่ยงมันใหญ่จนคุณควบคุมไม่ได้ในทางจิตวิทยา เมื่อพอร์ตคุณแกว่งตัวหนักๆ คุณจะพังทันที การรวยอย่างช้าๆ ด้วยวินัยที่โคตรเข้มข้น คือวิธีเดียวที่จะทำให้คุณรวยอย่างถาวร ตัดเข้าสู่บทสรุปและคำสั่งสุดท้าย บทสรุปและคำสั่งสุดท้าย The Ultimate Hook คุณได้เห็นแล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ความแม่นยำในการวิเคราะห์ แต่อยู่ที่การบริหารความเสี่ยง สองเปอร์เซ็นต์และการควบคุมจิตใจให้รอดพ้นจาก drawdown การคำนวณ lot size ที่เปลี่ยนไปตามการทบต้นอย่างไร้ที่ติ คือจุดที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ทำผิดพลาดอย่างมหันต์และนั่นคือเหตุผลที่พอร์ตของพวกเขาแม่งระเบิดไปก่อนที่พลังทบต้นจะทำงาน จงจำไว้ อย่ากลับไปเทรดเหมือนไอ้คนที่ประมาทและล้มเหลวอีกต่อไป คลิปต่อไป The Ultimate Hook ผมจะไม่พูดถึงความจริงที่โคตรน่าตกใจเบื้องหลัง มันคือการเจาะลึกเข้าไปในกลไกที่ตลาดใช้ล่อเหยื่อให้คุณเพิ่ม lot size ผิดเวลา และทำลายวินัยของคุณ ถ้าคุณต้องการเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ ร่ำรวย และยืนอยู่เหนือคนทั่วไปอย่างแท้จริง จงติดตามช่องนี้ไว้ เพราะในบทเรียนหน้ามันคือวิชาที่สำคัญที่สุดในการเทรด ที่จะทำให้คุณหยุดจ่ายค่าเทอมราคาแพงให้กับตลาด และมันอาจเป็นกุญแจดอกสำคัญที่ไขประตูสู่ความสำเร็จและมั่งคั่งของคุณ